สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ เรามาดูความแตกต่างกันค่ะ หลังจากแต่งหน้าและใส่คอนแทคเลนส์ของ Dream Color One นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ นี่ก็ใช้คอนแทคเลนส์รุ่นฟูจิค่ะ ฝาสีม่วง ก็มาดูความแตกต่างของตานะคะ ทุกครั้งที่ตรงนี้ใส่คอนแทคเลนส์ก็จะใช้น้ำเกลือล้างค่ะ เพื่อ ให้นี่ล้างเชื้อโรค ทำให้คอนแทคเลนส์สะอาดยิ่งขึ้น การใช้น้ำเกลือล้างคอนแทคปลอดภัยนะคะ ไม่ใช่คอนแทคก็มาดูการเขียนคิ้วกัน ก็มาเขียนคิ้วก็น้องนิ้วคนผมดำก็เลยใช้ดินสอเขียนคิ้วสีดำถ้าเกิดเพื่อนๆสีผมสีอ่อนก็ควรใช้ดินสอสี อ่อนๆนะคะดินสอเขียนคิ้วที่เป็นสีอ่อนจะได้เข้ากับผมจะได้ไม่หลอกค่ะ ค่ะ ก็เขียนไปตามโครงคิ้วที่เรามี ตามโครงคิ้วเขียนไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาเกลี่ยให้มันดูไม่แข็งไปให้มันมีความอ่อนโยนของคิ้วให้คิ้วดูเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเราก็จะมาไล่ดั้งกันนะคะตรงนี้ก็ใช้ของมีทีง่ายๆค่ะที่จริงมันเป็นที่เขียนคิ้วก็ไม่ได้ใช้มันก็เลยมาไล่ดั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงในการแต่งหน้าก็ได้ค่ะใช้ของถูกในการแต่งหน้าแต่ปลอดภัยก็เป็นอันใช้ได้ค่ะก็ถูๆไป ให้มันเรียบเนียนเข้ากับใบหน้า เสร็จแล้วแค่นี้เราก็มีดั้งแล้วค่ะ พอเรามีดั้งเราก็ใช้ไฮไลท์ไฮไลท์ไม่จำเป็นต้องเป็นไฮไลท์อย่างเดียวนะคะเราใช้อายแชโดว์ที่เราเขียนเปลือกตาเนี้ยมันก็จะมีความวาวใช่ไหมคะแล้วก็มาไล่จมูกได้เหมือนกันค่ะ เราอยากให้หน้าเราสว่างตรงไหนหน้าเราพุ่งตรงไหนเราก็เอามาทาตรงนั้นเดี๋ยวนุ่นจะทายดูว่านุ่นทาตรงไหนมั่ง ที่แต่งหน้าทุกวัน อันนี้ดั้งก็พุ่งมาแล้วอันนี้ก็ใช้อายแชโดว์ของสีวันนานะคะสีน้ำตาลเอามาเป็นการคัดเบ้าค่ะทำให้ตาดูโตขึ้นไม่ต้องใช้แบบที่อายแบบนี้เลยก็เราก็แต่งแบบตามสไตล์เราเองค่ะ ก็แต่งไปเลยแต่งตามใจเราชอบไม่แต่งอื่นก็ได้ค่ะแต่งเราคิดว่าเราแต่งไหนดีก็ตีนี่ก็เขียนอายไลเนอร์นะคะของมิทีนเหมือนกันค่ะ ใช้ดีนะคะมิทีนรุ่นนี้ ต่อไปเราก็มาเขียน inner liner กันนะคะ ทำให้ตาดูคมโตขึ้น ทำให้ตาดูสวยขึ้นเข้ากับที่เราใส่ก็ตาก็จะดูโดดเด่นขึ้นมาอันนี้ใช้ของเวลา ดีจริงๆค่ะดีค่ะเคยใช้ไปเล่นสงกรานต์แล้วคือว่าไม่เยอะไม่หลุดไม่แพนด้าไม่อะไรเลยคือว่าเราเขียนยังไงคือมันเขาก็จะติดอยู่กันอย่างนั้นนะคะเพราะว่ากันน้ำ เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราไปเราก็ทาติ้งสีแดงข้างนอกข้างในแดงข้างนอกสีโน้ตก็เป็นสีโน้ตก็ทาไป ปากเราจะได้ไม่ดูซีดเกินไป นะคะก็มาดูกันจากสาวบ้านก็จะเปลี่ยนเป็นสาวเปรี้ยวนะคะ สาวบ้านของป้าก็เปลี่ยนเป็นสาวเปรี้ยวก็ดูทรงกันค่ะทรงผมแล้วทำทรงผมพิมพ์เส้นค่ะ นี่ค่ะก็แต่งเสร็จแล้วแล้วก็ไปไหนมาไหนได้หน้าก็จะดูเด็กลงเห็นไหมดวงตาสวย ค่ะ ใช้คอนแทคเลนส์ของดิมเขาหลอนรักมากใช้มาเยอะมากชอบมากๆค่ะใส่สบายเลนส์นิ่ม